สวัสดีค่ะ กาญจนาเป็นเจ้าที่ call center จากบริษัทโตโยต้ากาญจนบุรีนะคะ วันนี้จะขออนุญาตนะคะเรียนแจ้งโปรโมชั่นนะคะในการเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการโตโยต้านะคะระหว่างวันที่นะคะ 16 มกราคมถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ของ 2568 นี้นะคะ ในการเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการทุกงานนะคะ ทุกประเภทค่ะ มียอดค่าใช้จ่ายนะคะ 5,000 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จค่ะ จะได้รับส่วนลดนะคะ 1,000 บาทนะคะ ในการเข้ารับบริการรอบถัดไปนะคะ เป็นการเช็คระยะนะคะ มูลค่านะคะในการเข้ารับบริการเช็คระยะ 3,000 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จนี้นะคะ จะได้รับส่วนลด 1,000 บาทนะคะ แต่ว่าต้องเข้ารับบริการก่อนวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นี้นะคะ เพียงโทรนัดหมายผ่าน call center นะคะ ที่เบอร์ 034-540-789 ค่ะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ในงานเช็คระยะนะคะ จะใช้เวลาในการตรวจเช็ค 1 ชั่วโมง หากไม่มีรายการซ่อมเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานัดหมายผ่าน call center ล่วงหน้ากันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ